ความสัมพันธ์ระหว่างคนเกิดวันอังคารด้วยกันเอง มีแนวโน้มที่จะเข้ากันได้ดีในหลาย ๆ ด้าน แต่ก็มีจุดที่ต้องระวังและปรับปรุงเพื่อความยั่งยืนของความรัก จุดเด่นของความสัมพันธ์ ทุ่มเทและพยายาม ทั้งคู่มีความมุ่งมั่นและพร้อมทุ่มเทเพื่อความรักอย่างเต็มที่ ต่างฝ่ายต่างติดแฟน และรู้สึกว่าอีกฝ่ายพิเศษที่สุดเสมอ เข้าใจกันในเรื่องความทุ่มเท เนื่องจากมีนิสัยคล้ายกัน คือมีความมุ่งมั่นสูง จึงมีแนวโน้มที่จะเข้าใจการทำงานหนักและความตั้งใจของกันและกัน เข้ากันได้ดีในบางเรื่อง มีรายงานว่าทั้งคู่อาจจะเข้ากันได้ดีในเรื่องต่างๆ รวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ทางกาย เป็นที่ปรึกษาที่ดี ทั้งสองฝ่ายสามารถเป็นเพื่อนคู่คิดและให้คำปรึกษาที่ดีแก่กันได้ จุดที่ต้องระวังและปรับปรุง คำพูดและการสื่อสาร ปัญหาหลักที่อาจทำให้เกิดรอยร้าวคือการใช้คำพูดที่อาจทำให้อีกฝ่ายเจ็บใจได้ง่าย ทั้งที่จริงแล้วต่างฝ่ายต่างแคร์ความรู้สึกกันมาก ทิฐิสูง ทั้งคู่มีนิสัยยอมแพ้ยาก และมีทิฐิสูง อาจทำให้เกิดการโต้เถียงกันได้ง่าย และยากที่จะยอมอ่อนข้อให้กัน ซึ่งอาจจะไปสู่การจบความสัมพันธ์ทั้งที่ยังรักกันมาก ธาตุที่ขัดแย้งกันในบางตำรา ตามหลักโหราศาสตร์ไทยบางตำราวันอังคารจัดเป็นวันแห่งธาตุไฟ ซึ่งอาจจะขัดแย้งกันเองได้ หากไม่มีการปรับตัวที่เหมาะสม โดยสรุปแล้วความสัมพันธ์นี้มีพื้นฐานที่ดีของความรักและความทุ่มเท แต่ความท้าทายอยู่ที่การจัดการอารมณ์และลดทิฐิของทั้งสองฝ่าย หากสามารถปรับตัวเรื่องการสื่อสารและโยนอ่อนคอให้กันได้ ความสัมพันธ์ก็จะมีความสุขและยั่งยืนไปได้